ไป พูดมา50 กว่าปียังไม่รู้เลยมันมีกี่ตัวว่าไปครับ ว่างๆนั่งนับกับหลานดูนะสระอะสระอาสระแอะสระแอะสระหลานขอตีนหน่อยขอตีนหน่อยไม่หมดง่ายๆนะ เยอะมาก21รูป32เสียงครับเป็นไงอ่ะเสียงภาษาไทยอย่างกับเสียงดนตรีสามัญเอกโทตรีจัตวาเสีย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  ภาษาอังกฤษมีกี่เสียงรู้ไหมครับผมว่าก็อย่างมากก็แค่กริยา3ช่อง นะ เนี่ยท่านก่อนมาฟังผมท่านก็ไป eat dinner มาใช่ไหม have dinner eat ate eaten จบไหมฮะ eat ate eaten จบ3ช่องหรือใครเคยเรียน eat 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 เคยเรียนไหมฮะ ลุงอะไรในสอนมาขอดูหน้าอาจารย์หน่อย อะไรว่า eat eat ได้ทับหนูตายที่ไหนวะเนี่ยนึกออกไหมฮะ แล้วมันง่ายท่านเปลี่ยนไปเถอะ eat ก็กิน ate ก็กิน eaten ก็กินครับ ไม่ใช่ eat แปลว่ากิน ate แปลว่าทาน eaten แปลว่าแดกไม่ใช่นะฮะ ยังไงก็ยังกินแต่ภาษาไทยเปลี่ยนไม่ได้นี่เสื้อไงครับ ลองพูดว่าเสือดูสิ ใส่ไม่ได้ พูดว่าเสือเข้าป่าไป พอพูดว่าเสือเป็นภาษาท้องถิ่นและเสือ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  พูดได้เฉพาะคนไทยครับฝรั่งพูดได้แหละผมอยากได้เสื้อตัวครับ เสื้อเหรอคะไม่ใช่ครับเสื้อครับ เอาเสือไหมไม่ใช่ครับเสื้อครับ เอาเสือเลยเหรอไม่ใช่ครับเสื้อครับไม่เอาอะไรวะเสื้อเสื้อฟังไม่รู้เรื่องอะ ยากกว่าเยอะ ไม่ต้องกลัวเลยภาษาอังกฤษครับเราเรียนภาษามาสนุกนะเวลาท่านเปรียบเทียบเนี่ยเอาจากผมจะอ่านสัตว์เวลาสัตว์ร้องเนี่ยสัตว์ไทยกับอังกฤษร้องไม่เหมือนกัน แมวเนี่ยใกล้เคียงแมวไทยร้อง แมว แมว แมวฝรั่งก็ร้องแมวแมว แต่พอเป็นหมาเสียงไม่เหมือนครับหมาไทยเห่าฮงฮง หมาฝรั่งเห่าวุฟ วุฟ มันหมาฝรั่งอ่ะมันต้องมี accent ใช่ไหม วุฟวุฟ แต่ใครเลี้ยงหมาฝรั่งลองสังเกตดูที่บ้านนะมันจะเห่าวุฟวุฟวุฟมันต้องมี accent เป็ดไทยร้องกาบกาบเป็ดฝรั่งร้องแควกแควก ใกล้เคียงใกล้เคียง หมูไทยร้องอูดอูดหมูฝรั่งร้องอ่อยอ่อย แล้วเวลามาจีบกันอูดอูดอ่อยอ่อยอูดอูดอ่อยอ่อยอูดอูดอ่อยอ่อยฟังน่ารักดีเห็นไหมฮะ ที่ผมไม่เหมือนเลยคือไก่ ไก่ไทยขัน เอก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 ไก่ฝรั่งขันคอกกระไดดะดู มันคิดได้ไงวะคอกกระดูดะดู ไม่รู้หูมันไม่เหมือนกันหรือไงผมไม่เข้าใจ แม้แต่อุทานสองชาติก็ไม่เหมือนกัน เวลาคนไทยเจ็บร้องไงครับ โอ๊ย ฮะเจ็บถ้าเป็นอีสาน นะแต่ถ้าลองเนี่ยใช่เลยอีสานแน่นอนว่าไหมฝรั่งขอโทษอีสานเวลาตกใจ เนี่ยอีสานเรา แต่ฝรั่งเวลาตกใจ ouch ouch ก็มี accent ouch เห็นไหมฮะ หรือเวลาเขาประหลาดใจหรืออุทานมาก็จะ oops bs นะฮะ oops คนไทยเวลาตกใจเวลาอุทานทำไงครับอุ้ยหกตกแหกแตกเลย โอ้โหฝรั่งพอฟังภาษาไทยรู้เรื่องหาใหญ่เลยนะครับช่วยหา เก็บให้เดี๋ยวไม่มีใช้เนี่ยนะครับมันจะหล่นอะไรเลี่ยราดขนาดนั้นเนี่ยนะความน่ารักของภาษาเรียนรู้ไว้ได้ประโยชน์ครับเราจะได้ค้าขายกับต่างชาติเจรจาต่อรองได้ไม่ต้องเปิดดิกใช่ไหมข้อสำคัญท่านพูดบ่อยๆการพูดบ่อยมันทำให้เกิดความคุ้นเคยนะฮะเวลาฝรั่งพูดมาตอบไปพูดมาผิดถูกไม่ต้องกลัวเพราะไม่ใช่ภาษาเราครับผิดเป็นครู บางคนบอกถ้าผิดเป็นครูกูเป็นอธิการไปนานแล้วเนี่ย ผิดมานานมากแล้วนะฮะผิดประจำเนี่ยไม่เป็นไรภาษาคนอื่นครับบางคนฝรั่งถาม how are you today? Today is Saturday. นี่ อ๋อโอเคโอเค Saturday. Yeah, what Saturday? Saturday is holiday. <laughs> Oh, yeah. What do you do holiday? I don't do. Why? If I do, not holiday. <laughs> ฝรั่งมึนตึ๊บครับเห็นไหม ฝรั่งถามคุณสบายดีไหมใช่วันเสาร์ฝรั่งงงครับ วันเสาร์เป็นไงวันหยุดไง วันหยุดก็ว่างไงว่างคุณทำอะไรไม่ทำเพราะทำเดี๋ยวไม่ว่าง <laughs> สบายใจฝรั่งกลับประเทศไปเลยครับนะให้มันรู้บ้างใครเป็นใครอ่ะใช่ไหม พูดไปอย่าไปคิดมากครับฝรั่งถาม Can you speak English? Yes, you can. ตอบเฉยเลยฮะ ฝรั่งก็ yeah, I know I can, but you can. Yeah, you can. กูรู้กูแคนนะมึงไปดีกว่านะสบายใจ คืออย่าไปซีเรียสฮะตอบไปคือถ้าท่านตอบไวเนี่ยมันจะไวแต่ถ้าท่านนานๆหรือไม่ได้พูดนานๆมันจะออกไม่ได้อย่างบางทีฝรั่งถามเราเงี้ยเรามาธันเดอร์โดมเงี้ย How do you come here? มาดีได้ไงแต่เราตอบประจำอ๋อ I come here by car. I come with my friends ใช่ไหมขับรถมากับเพื่อนก็ตอบได้ทันทีเพราะมันอัตโนมัติแต่ถ้านานๆตอบที how you come here? อ่า bye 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 กูไปดีกว่าสบายใจเนี่ยไม่กล้าเสี่ยงจริงไหมฮะ บางคนเหยียบเท้าฝรั่ง ouch โอ้ thank you แล้ววิ่งไปเลยเนี่ยฝรั่งขอโทษทำไมกูเจ็บตีนเนี่ยนะ ท่านอย่าไปซีเรียสนะใช้ไปหนุกหนานนะฮะ นั่นคือการศึกษาผมอยากให้คนไทยพัฒนาตรงนี้นะครับเพราะมันคือจุดที่สามารถเปลี่ยนประเทศเราได้อันที่สองผลการแข่งขันเราไม่ค่อยดีเนื่องจากเรื่องของเทคโนโลยีครับ คนไทยรู้เรื่องเทคโนโลยีน้อย ไอ้ที่กดอยู่นะมันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกครับบางทีเราเขาคิดมาขายเราเขาได้ตังค์ไหมล่ะอะไรไปซื้อของเขาใช้อ่ะใช่ไหมฮะยุคนี้ถ้าไม่มีเทคโนโลยีท่านรู้น้อยเนี่ยผมว่าอยู่ยาก บางคนออกรถป้ายแดงวิ่งไปได้สามสายฟ้ายูเทิร์นกลับมาด่าโชว์รูมแบบรถคุณดีเลยนะหนาออกไปแป๊บเดียวนี่เสียแล้วนะเป็นไรครับพี่ช่วยดูหน่อยที่เนี้ยไฟเลี้ยวเนี่ยเปิดแล้วมันดับดับติดติดดับดับติดติด ไฟเลี้ยวเปิดดับดับติดติด เอามาซ่อม ผมว่าไม่ต้องซ่อมไปแล้วซ่อมสมองอีนั่นน่ะสบายใจอยู่นะ มาจากประเทศไหนวะ ไฟเลี้ยวบ้านใครว่าเปิดค้างตลอดเวลาเนี่ย คิดได้ไงอ่ะ คืออยู่ยากอะผมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยท่านดูไมค์ผมก็ไม่มีสายกล้องถ่ายรูปก็ไม่มีฟิล์มอ่ะจริงไหมฮะโทรศัพท์เมื่อก่อนเป็นถังท่านจำได้ไหมมีหูหิ้วอ่ะ ถือมาคนมองทั้งถนน 150,000นะทำเป็นเล่นไหมนะครับยิ่งรู้คนมองต้องยิ่งโชว์นี่โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ อยู่ที่ทำงานเล่นกล้ามได้ประโยชน์หลายอย่างมากเลย เดี๋ยวนี้ใครถือนี่เหมือนไปรบซีเรียอะไรสักอย่างจริงไหมฮะโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ก็เลยเครื่องตอนนี้ครับผมจำได้นะมันเคยเป็นกระดูกหมา เป็นถังเสร็จแล้วมาเป็นกระดูกหมาแล้วก็เล็กลงเล็กเล็กเครื่องเล็กที่สุดที่ผมเคยเห็นเนี่ยเท่านี้เองครับบางมากเนี่ยสูงเท่านี้จริงนะฮะบางโทรแทบไม่ได้อะ บางคนแนบได้แค่ครึ่งแก้ม บางคนกรามใหญ่ๆโทรไม่ได้เลยนะผมจะบอกให้นะเวลาโทรต้องเลื่อนฮัลโหล อะไรนะกูไม่ได้เย็นกรามยาวเนี่ยต้องไปเปลี่ยนรุ่นด่วน แต่หลังๆมันค่อยๆขยับขึ้นสังเกตไหม เริ่มมาประมาณนี้แล้วแล้วก็เริ่มเป็นกระดานชนวนนึกออกไหม ใหญ่ขึ้นตอนนี้เราก็จะสะดวกขึ้นเวลาโทรบังแดดด้วยบังฝนด้วยจะสบายใจขึ้นนึกออกไหมฮะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงท่านก็ต้องรับมัน แนะนำให้ไปนี่ครับ Terminal 21 กินข้าวกินปลาเสร็จไปเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวนี้ห้องน้ำมันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่นั่นท่านแต่เอาก้นไปอย่างเดียวที่เหลือท่านไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ที่ห้องน้ำ 21 เนี่ยพอท่านทำธุระเสร็จปั๊บข้างๆจะมีปุ่มกดเต็มไปหมด อย่ากดมั่วดูให้ดีว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะนะ มันก็จะพอมีรูปให้ถึงอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็มีรูปให้ก็เป็นรูปฉีดอะไรเงี้ยอันนี้น้ำท่านก็กดไปตึ้ง แล้วมันเย็นมันร้อนมีอุณหภูมิเป็น temperature ปรับได้มีตั้งแต่จุดเย็นเฉียบจนกระทั่งจุดเดือดเนี่ยมันพ่นจี๊ดท่านแบบสุกพอดีหรือยังมาตูมอะไรแล้วก็มีให้ตลอดจี๊ดขึ้นไปตลอดมันก็จะกระจีดีบางคนโอ้ยมันมากเลยเนี่ยนะฮะ เสร็จปั๊บพอน้ำหยุดปรากฏหยุดแล้วก็มีลมเป่าเห็นไหมไม่ต้องทำอะไรลมขึ้นมาฟูฟูฟู ก็จะแห้งหมาดๆนิดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็มีปุ่มน้ำหอมกดฟิตฟิตฟิตนะสบายใจก้นหอมกลับบ้าน รุ่นใหม่กำลังติดตั้งอย่าลืมไปทดสอบ กดน้ำจี๊ดแล้วมีปุ่มกดปั๊บมีมือขึ้นมานะ อันนี้สุดยอดนึกออกไหมฮะแต่กรุณาอย่ากดซ้ำมันจะบิดได้นะครับเครื่องมัน error นึกออกไหมฮะเนี่ยเทคโนโลยี ต้องตามให้ทันครับแม้แต่หนังเมื่อก่อนกลางแปลงก็หรูแล้วใช่ไหมฮะปัจจุบันยังไงครับ3 มิติอันนี้ก็พุ่งมาจากข้างนอกจากในจอและก็4 มิติไปชมกันบ้างหรือยังผมนี่อยากชมนะเห็นเขาบอกว่าในจอเป็นยังไงก็จะเป็นเช่นนั้น นะถ้าหากวิ่งขับรถมาโดนบุ้มเก้าอี้ท่านก็จะกระเทือน อย่างเงี้ยเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ครับฝนตกปลอยมาก็จะมีฝนปลอยมาเปรกไปวิ่งในสวนดอกไม้กลิ่นน้ำหอมฟิตฟิตฟิตโอ้โหสดชื่นไหมสุดยอด และต่อไปจะมี 5D ไม่น่าเชื่อครับ นะก็จะเหมือนจริงมาก ท่านดูจันดารานี่ปั๊บจะเสียวหลังวุบวาบวุบวาบวุบวาบจะมีน้ำแข็งมาจากข้างหลังเนี่ยก็ออกไป มันจะเหมือนจริงขึ้นตามลำดับเทคโนโลยีครับคนไทยต้องตามไม่ทันส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมฝากไว้ก็คือ เรื่องของการเมืองอันนี้ไม่ต้องพูดยาวนะฮะสั้นๆก็คือว่า เราควรอยู่กันแบบรักกันมากกว่าครับอย่าไปถือเรื่องสี เพราะการแยกสีควรเป็นหน้าที่ของโรงพิมพ์เท่านั้นนะครับ ให้เขาแยกมาสีได้สวยๆ มันถึงเวลาสร้างประเทศมากกว่าเราจะมานั่งทะเลาะกันบางคนเนี่ยอินมากครับเข้าไปกินข้าวมีข้าวอะไรบ้างข้าวหมูแดงไม่เอามีหมูเหลืองกินไหมฉันไม่ชอบหมูแดง ถือสาขนาดนี้ไม่ต้องแดกละหมดเรื่องหมดราวเดี๋ยวว่าไปครับ มันจะอินอะไรกันนักกันหนาครับใช่ไหมความคิดไม่เหมือนกันก็อยู่กันได้นะครับจะต่างกันบ้างเล็กน้อยนะฮะอยู่กันแบบมีความสุขกันดีกว่าและอีกข้อหนึ่งสามัญสำนึกครับ เราจะต้องเป็นประเทศที่ไม่เห็นที่เขาลงความคิดเห็นทำแบบสอบถามคนไทย 60 กว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าโกง